สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านการเขียน บัญชีคำพื้นฐานป .หนึ่ง กันต่ออีก สิบห้า คำ วันนี้เราอยู่ในหมวดของหอหีบค่ะ เรามาเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ หมอ หอมออหมอ คำที่สอง หม้อ หอมออหมอ ไม้โทหม้อ คำที่สาม หมา หอมออาหมา คำที่สี่ หมี หอมออีหมี คำที่ห้า หมู หอมออูหมู คำที่หก หมู่ หอมออูหมูไม่เอกหมู่ คำที่เจ็ด หรือ หอรออือหรือ คำที่แปด หวี หอวออีหวี คำที่เก้า ห่อ หออหอไม่เอกห่อ คำที่สิบ ห้อง หอองอหองไม่โทห้อง คำที่สิบเอ็ด หอม หออมอหอม คำที่สิบสอง หอย หออยอหอย คำที่สิบสาม หัก หออะกอหัก คำที่สิบสี่ หั่น หออะนอหันไม่เอกหั่น คำที่สิบห้า หัว หออัว หัว เด็กๆคะสังเกตนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ถึงคำที่แปดเนี่ยจะเป็นคำหอนำนะคะ พยัญชนะต้นตรงนี้นะคะ คือหอมอ หอมอนะคะ ส่วนคำนี้ก็จะเป็นหอรอ อันนี้ก็เป็นหอวอ จะเป็นคำหอนำนะคะ ดังนั้นพยัญชนะต้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบอักษรนำนะคะ ส่วนคำที่เก้านะคะ ถึงคำที่สิบห้า อันนี้นะคะ พยัญชนะต้นก็คือหอหีบเป็นเสียงหอเลยนะคะ ไม่ใช่หอนำนะคะ ดังนั้นเด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะคะ แยกให้ออกนะว่าคำไหนนะคะ เป็นคำหอนำและคำไหนนะคะ เป็นคำที่พยัญชนะต้นขึ้นด้วยหอหีบเสียงหอนะคะ เด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียนกันเยอะๆนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูว่าเรานั้นอ่านได้หรือว่าอ่านไม่ได้ อ่านเยอะๆค่ะ